สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรง undercut ครับ ง่ายๆครับสไตล์ของผมเองนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าช่างแต่ละคนตัดผมไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือสไตล์ของผมครับทรง undercut ครับ ผมจะขึ้นทรงในรูปแบบเปิดข้างรองทรงนะครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์สามนะครับ ด้วยปัตเตอร์เลียนชุนเหมยนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับยังไม่ได้แต่งครับ ขึ้นทรงเบอร์สามนะครับ เปิดตรงๆขึ้นเลยครับ เป็นในรูปแบบเปิดข้างนะครับ ขึ้นตรงๆเลย ขึ้นให้ได้ถึงตรงนี้นะครับ กรอบทรงอยู่ตรงนี้ นี่คือกรอบทรงนะครับ นี่คือกรอบทรงนะครับ แล้วมามุมนี้นะครับ มุมนี้ขึ้นมาใส่กรอบทรงนะครับ นี่ จะได้มาแบบนี้นะครับ กรอบทรง ด้านหลังครับ ขึ้นเป็นรองทรงสูงนะครับ ขึ้นเท่าหลังใบหูนะครับ
สองคน
เข้าไปนะครับ ขึ้นให้เป็นกรอบรองทรงสูงนะครับ เปิดข้างรองทรงสูง ด้านหลังขึ้นเป็นรองทรงสูงนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไปตรงๆขึ้นเลย กรอบทรงครับ ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอียงจากมุมนี้ครับ มาใส่กรอบทรงตรงนี้ครับ รูปแบบนี้นะครับ เอียงปัตเตอร์เลียนให้ได้นะครับ เอียง เอียงสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ไถขึ้นมานะครับ ไถมาเชื่อมขอบตรงนี้ครับ เอียงปัตเตอร์เลียนให้ได้นะครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับ เก็บละเอียดทรงนิดนึงครับเก็บขอบทรงนิดนึง นะครับคือขึ้นทรงเรียบร้อยนะครับนี่คือเป็นในรูปแบบเปิดข้างครับด้านหลังเป็นรองทรงครับ แล้วก็แบ่งก็ลืมบอกตอนแรกครับแบ่งผม แบ่งผมแบ่งตรงนี้นะครับ แบ่งตรงมุมตรงนี้ครับ มุมแฉกตรงนี้นะครับ สองด้านนะครับลอกมาครับแล้วก็มา ลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เป็นตัว บี แบบนี้ครับ คือขึ้นทรงเสร็จด้วยเบอร์สามนะครับ ขั้นตอนต่อไป จะเก็บรายละเอียดนะครับ รายละเอียดผมจะเก็บด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งจะเก็บเฉพาะขอบนะครับ เฉพาะขอบนะครับ นี่คือเสียง เสียงพันรองหลวมนะครับ เก็บเฉพาะขอบนะครับ ตัวนี้ก็ไถผมมาตรงนี้ครับแล้วก็เผยครับ เผยแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอียงครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับเฉพาะขอบนะครับนิดเดียว ดุมที่ดวง ตรงครับตรงเออ เผยแล้วก็เอียงเฉพาะขอบนะครับนิดเดียว คือผมจะไล่จากเบอร์หนึ่งขึ้นมาหาเบอร์สามนะครับไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเก็บเฉพาะขอบนะครับ โอเคผมนิดนึง นิดนึงโอเค เผยแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอียงครับเอียงเฉพาะขอบนะครับเอียง เอียงแล้วก็เผยครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดนี้นะครับจุดเดิมแล้วก็เผย เอียงรอบขอบหูครับเอียงรอบหู พับหูลง มุมนี้ เผยแบบนี้ นี่คือเบอร์หนึ่งครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่คือเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะ ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเก็บขอบขึ้นไปทีละเซนละเซนละเซนครับ หนึ่งแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับ เผยเหมือนเดิมครับเบอร์หนึ่งเผยแบบไหนเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็เผยแบบนั้นครับ แต่ว่าเราขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขยับตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ เผยครับ คนนี้นะครับโอเค แต่ละเบอร์ตัดเหมือนกันนะครับถ้าตัดเหมือนกันเลยแต่ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รอบเลยนะครับขยับรอบเลย เผยครับแล้วก็เอียง ตัดเหมือนกันทุกเบอร์นะครับ นี่คือ หนึ่งจุดห้า เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นเบอร์สองนะครับ เป็นเบอร์สองครับ ตัดเหมือนเดิมครับ ไล่ระดับเหมือนเดิมครับ เผยขึ้นมาทีละนิดครับ ไล่ไปหาเบอร์สามนะครับ เผย โอเอียงเอียง เอียงแล้วก็เผย รวมอยู่เลย เส้นเบอร์สอง ตอนนี้ยังเป็นเบอร์สองอยู่นะครับ เผยไล่ขึ้นไปหาเบอร์สามนะครับ เอียง น้องเวียนหัวไหม เออโอเคนะ <laughs> เอียง เผยแล้วก็เอียงนะครับ เผยนิดเดียวนะครับ ก็เก็บขอบขึ้นไปหาเบอร์สามเรื่อยๆครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆคือเปิดข้างเบอร์สามนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดจากเบอร์หนึ่งแล้วก็ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองครับ ไปหาเบอร์สามนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับของผมครับ แต่ผมจะให้ขอบตรงนี้ ละเอียดอีกครับ ผมจะเก็บด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เก็บขอบอีกรอบนึงครับ เพราะว่าเตรียมขอบไว้กันนะครับ คนนี้นะครับ โอเค ไว้มือให้ได้นะครับไว้มือให้ได้ เฉพาะขอบนะครับ ส่วนนี้เตรียมไว้กันครับ โอเค นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือขึ้นทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับแต่ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเก็บขอบตรงนี้นะครับ ดูการเก็บขอบนะครับกล้องดูด้านหลังมาเลยนะ ดูการเก็บขอบนะครับช่วงนี้จะเป็นขอบนะครับ ผมจะยกหวี ใช้หวีเก็บก็ได้นะครับยกหวีขึ้นตรงๆเลยนะครับ ฉายตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เศษผมที่เกินออกมาแล้วก็ตัดได้เลยครับ แบบนี้นะครับดูดีๆนะครับ นี่คือการเก็บขอบแล้วก็วางหวีตามตามกรอบทรงเลยนะครับ ด้านนี้ก็วางหวีตามกรอบทรงเลยครับ ตามกรอบทรงเลย นะครับเศษที่เกินออกมาครับแล้วก็ตัดเลยครับ วางหวีตามกรอบทรงนะครับ นะด้านนี้ครับหายแล้วครับขอบหายแล้ว ดูด้านนี้ครับทีนี้ครับ วางฉากตรงแล้วนะครับวางตรงเลย ตรงแล้วก็ตัดนะครับ เดี๋ยวใช้ฟันปลาช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่เป็นขอบมาก ฟันปลาช่วยนิดนึงครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นทรงแล้วก็เก็บขอบครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ กันขอบนะครับ กันขอบก็แล้วกันขอบไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่า จะได้ไม่กินเวลาเยอะเกินไปครับ กันขอบเพื่อนๆก็กันสวยๆงามๆครับ กันขอบครับ ด้านหลังเราจะกันตรงก็ได้แล้วก็ ไล่นวลก็ได้ครับด้านหลังครับ นี่คือเรียบร้อยครับ แล้วก็ปล่อยผมด้านบนลงมาครับ เป็นสไตล์ undercut นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำครับ ฉีดน้ำแล้วปล่อย ต้องตัดเลยป่ะครับ
ตัดเลยบ่ เฮ้ยอยากเคยจะเล่าตัดนะผมไม่หน่อย
พ่อนั่งนั่งนั่งลูกให้แม่นั่ง
แต่ของนั่ง
นั่งใหญ่บนโทรศัพท์ลูก มาพี่มา มาตัดผมแล้วลูกมั้ง
ด้านบนต้องปล่อยลงมาแบบนี้นะครับ ปล่อยลงมาแล้วก็เรามาเก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับ อันนะครับผมจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ
คุณหลวงใช่ไหม
ลองสู้รถนะ
มันอย่างก็ส้มตำๆมันส้มเปิดขางสิ อะไรวะ ที่เป็นจริงจริง
ดูมาดูการแต่งทรงนะครับ ปกติผมด้านข้างต้องยาวประมาณหางคิ้วครับจะพอดีสวยครับไปตามรูปกรอบทรงครับ นี่ถือว่าผมยัง ประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่ผมจะเก็บ นิดนึงครับ
อืม อืม ตัดผม ผมงอก ผมแค่
ด้านหลังก็ให้ ให้ผมด้านบนยาวยาวลงมากว่าฐานทรงนะครับ สไตล์นะครับให้ให้ผมด้านบนยาวลงมากว่าฐานทรงนะครับ แต่ว่านิดนึงครับ นะครับที่ยาวกว่าเพื่อนเห็นไหมครับ ช่วงนี้มันจะยาวกว่าเพื่อนครับแล้วก็เล็มปลายออกนิดนึงครับ นี่คือสไตล์แต่ง อันเดอร์คัท นะครับ เห็นไหมครับเท่ากันแล้วครับ ด้านข้างประมาณนี้นะครับ อ่าดู ดูด้านบนก่อน ด้านบนพอดีนะ ด้านบนก็พอดีนะครับด้านบนพอดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราต้องกันขอบครับกันขอบสวยๆนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูรอบๆครับ แต่ด้านนี้ยังเหมือนจะสั้นไปนิดนึงครับด้านนี้ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่คือสไตล์ง่ายๆนะครับ ครับประมาณนี้ครับสไตล์นะครับครับสวัสดีครับ